สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาพ้อกันช่วงบ่ายๆ ตอนแลงเนาะค่ะเนาะ เอา ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางเลขรัฐบาลไทยของหนูน้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คุมเอาตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม รัฐบาลไทยสูตรบน บนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของหนูน้อยท่านผู้ชม หนูน้อยข้องใจ แต่ว่างวดนี้เลขบ่ชนกันดอกท่านผู้ชม พอสิเอาแท้ๆ แต่ว่าหนูน้อยสิเอาสามสูตรมาจับใส่กัน แยกเด่น แยกเลขติด แล้วก็มีสูตรรัฐบาลไทยบนของแม่เอฟซี เดินดีระยะยาว แม่เอฟซีส่งมาให้หนูน้อยเฮ็ดสูตร เฮ็ดสูตรเบิ่งคืนหลัง บางงวดไปหลักร้อย บางงวดมาหลักสิบหลักหน่วย เป็นเด่นบนสองตัวของแม่เอฟซี บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อ ของแม่เอฟซีไม่ออกนาม รัฐบาลไทย เป็นคนเดียวกันกับแม่เอฟซีไม่ออกนาม เลขลาว เลขลับสามหางนั่นเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของแม่เด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันสูตรให้แอดมินหนูน้อย หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อคุณแม่ บัดทีนี้หนูน้อยสิเอาสูตรของแม่เอฟซีมาจับใส่กับสูตรของหนูน้อย งวดนี้เลขบ่ชนกัน หนูน้อยเบิ่งสถิติ เฮ็ดสถิติเบิ่งแล้วท่านผู้ชม งวดใดที่มันบ่ชนกันของแม่เอฟซีสิเป็นหลักร้อย งวดนี้หนูน้อยขอวางเลขแม่เอฟซีใส่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดมักหลักสิบหลักหน่วย เอาไปจับได้เลยท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชม ก่อนอื่นสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ เป็นการสนับสนุนทางช่อง เปิดการมองเห็นให้กับทางช่องแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับสูตรเด่นบนหนูน้อยท่านผู้ชม เบิ่งแหมท่านผู้ชม หนูน้อยเฮ็ดตั้งแต่เช้ากระดาษหมุ่นหมด เอาแม่ท่านผู้ชม งวดนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องถืกรางวัลที่ 1 ท่านผู้ชม สูตรหนูน้อยคลิปนี้เป็นบนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวกลับกรุงเทพฯ เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรล่างท่านผู้ชม แต่บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดเด้อค่ะเด้อ สูตรล่างถ้ามันเดินดีก็สิวาง ถ้ามันเดินบ่ดีอาจจะบ่ได้วางเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มาเบิ่งสูตรบนกันก่อนท่านผู้ชม สำหรับสูตรบน 10 หน่วยท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรบน 10 หน่วยนะคะเนาะ 10 หน่วยบน วางปักหลัก ปักหลัก 10 ปักหลักหน่วยบน หางเดียว ต่อมามันจับกันบ่ได้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นมันยังเดินดี เก้างวดติด บัดที่นี่หนูน้อยก็เลยมาเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชม หนูน้อยสิแยกเป็นเลขเด่นกับเลขติด แล้วก็มาจับใส่กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้สูตรหลัก 10 บนท่านผู้ชม สูตรหลัก 10 หน่วยบน งวดที่ผ่านมาล่าสุดได้ 8 กับ 4 เลขหลัก 10 เข้าอยู่ท่านผู้ชม หลักหน่วยหลุด เลขออก 388 ปักหลัก 10 หน่วยบนเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะคะ อันนี้คือปักหลัก 10 หน่วยบน งวดนี้ท่านผู้ชมหนูน้อยเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวหนูน้อยสิเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิจับชุดเต็มให้เลย มันสิแม่นบ่ท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชมปักหลัก 10 หน่วยบน ตามหลักตามสูตรแล้ว 5 สิเป็นหลัก 10 3 นี่สิเป็นหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อ หลัก 10 บน งวดนี้ได้เด่น 5 หลักหน่วยบนงวดนี้ได้เด่น 3 นะคะ สูตรนี้เดินดีเก้างวดติดเด้ท่านผู้ชม เก้างวดติด งวดนี้ได้ 5 กับ 3 เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งโตใหญ่ๆ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือหลัก 10 หน่วยบน สูตรที่ 1 ต่อมาเบิ่งสูตรที่ 2 ท่านผู้ชม สูตรที่ 2 วังหนึ่งนั่นหนูน้อยเอาสูตรนั่นละกับสูตรนี่ละ สูตรนี่เด่นบนตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม เด่นบนตัวเดียว 10 หน่วย บ่ปักหลักเด้ท่านผู้ชม ไปได้ 10 กับหน่วยเท่านั้น บ่เกี่ยวกับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น 2 เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวใหญ่ๆ เด้อท่านผู้ชม เด่นบนไม่ปักหลักนะคะ ไปได้ 10 หน่วย งวดที่ผ่านมาได้ 5 ท่านผู้ชมหลุด ซึ่งทางเลข 1 2 3 4 5 เดินดีอยู่เด้ท่านผู้ชม ทางเลข 5 งวดติด หลุด งวดนี้หลุดเด้อท่านผู้ชม 17 มกราคม หลุดอยู่ท่านผู้ชม แล้วก็เดินดีต่อมาห้างวดติด งวดที่ 6 หลุด งวดที่ 7 งวดวันที่ 16 พฤษภาคมท่านผู้ชม เด่นไม่ปักหลักบนตัวเดียว ได้เด่น 2 สิกลับเข้ามาบ่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสูตรที่ 2 งวดว่างหนึ่งหันหนูน้อยเอาสูตรนี้กับสูตรนี้ล่ะท่านผู้ชม มาจับใส่กัน 8 กับ 4 แม่นบ่ท่านผู้ชม กับ 5 หนูน้อยเอามาวินใส่กัน มันจับกันบ่ได้ มันสิจับกันได้เป็นบางงวดเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ งวดนี้หนูน้อยจะเฮ็ดเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขติดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันสิพลาดอยู่บ่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม งวดเบิ่งหันหนูน้อยเอา 8 4 5 มาวินใส่กันก็คือสองสูตร งวดนี้หนูน้อยสิเอาสามสูตรมาวินใส่กัน เลขเด่นมีอยู่สองตัว เลขติดสิมีอยู่สี่ตัวท่านผู้ชม สามสูตร หนูน้อยกลับไปเฮ็ดสถิติเบิ่งมันเข้าดีอยู่เด้ท่านผู้ชม งวดนี้มันสิเป็นจังใด นี่ท่านผู้ชม สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 บ่แม่นท่านผู้ชม จริงๆ แล้วมันมีสี่สูตรที่ของหนูน้อย รวมกับของแม่ FC เป็นสูตรที่ 5 สูตรที่ 3 เด่นบนไม่ปักหลัก เด่นสองตัวดิท่านผู้ชม เด่นบนไม่ปักหลัก งวดที่ผ่านมา 8 กับ 6 งวดนี้ได้เด่น 9 กับ 7 ท่านผู้ชม หนูน้อยสิเอาขึ้นมาหมดทุกสูตรเด้อค่ะเด้อ สิมาให้พ่อแม่พี่น้องวิเคราะห์ได้เบิ่งนำ สูตรนี้บ่ปักหลักเด้อท่านผู้ชม เด่นบนไม่ปักหลัก งวดนี้ได้ 9 กับ 7 งวดที่ผ่านมาได้ 8 กับ 6 มันหลายสูตรท่านผู้ชม มันสับสน เดี๋ยวถ้าเบิ่งหนูน้อยจับให้เด้อค่ะเด้อ สูตรที่ 3 มาที่นี่มาเบิ่งสูตรที่ 4 ท่านผู้ชม เลขติด มันมีสี่สูตรเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัย จะมีทั้งหมดสี่สูตรนะคะ ของแม่ FC สูตรที่ 5 หนูน้อยสิเอามาเป็นหลักร้อยท่านผู้ชม เพราะว่ามันบ่ชนกันกับของหนูน้อย สูตรนี้ท่านผู้ชม หนูน้อยเคยวางให้เบิ่งอยู่ เด่นหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนสูตรนี้มีสองตัว แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่หนูน้อยเอาสองสูตรมาร่วมกันเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องงง เดี๋ยวหนูน้อยสิจับให้ดอกท่านผู้ชม หนูน้อยเอาสองสูตรมาร่วมกัน มันมีอีกสูตรหนึ่งหลักหน่วย งวดวังหนึ่งหันมันไปล่างเด้อท่านผู้ชม มันหลุดไปล่าง 6 กับ 0 หลุดไปล่าง แต่ว่าเลขเด่นหลักสิบยังเดินอยู่เด้ท่านผู้ชม อยู่ในนี่มีอยู่สามสูตรเด้ท่านผู้ชม รวมกันอยู่นี่ งวดนี้มาดูท่านผู้ชม หนูน้อยสิเฮ็ดเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขติดจับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเต็มชุดเลยเนาะค่ะเนาะ รวมทั้งสี่สูตรเต็มชุดเลยของแม่ FC หนูน้อยขอจับเป็นหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดนี้ ลองเบิ่งท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นบน งวดนี้ได้เด่น 9 กับ 7 นะคะ เด่นบน 9 กับ 7 9 กับ 7 นี่บ่ปักหลักเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยเอามามัดรวมใส่กันเลย พ่อแม่พี่น้องสิสับสนบ่ บัดที่นี่เลขติด เลขติด เขียนก็เขียนผิดท่านผู้ชม เด่น 5 6 3 2 อยู่ในนี่สี่สูตรเด้อท่านผู้ชม อยู่ในนี่สี่สูตร แม่นบ่ท่านผู้ชม เฮ็ดเองลงเอง 9 กับ 7 บ่ปักหลักเด้อท่านผู้ชม สูตรที่ปักหลัก 5 กับ 3 ปักหลัก 10 หน่วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกะบ่ปักหลักเด้อท่านผู้ชม ไปได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรท่านผู้ชม หนูน้อยคิดว่าเลขติดปวนหน้ากอดคอกันมาดอกท่านผู้ชม หนูน้อยคิดว่าต้องจับกันได้งวดนี้ ปักหลัก 10 หน่วย คือ 5 กับ 3 10 หน่วยคือ 5 กับ 3 บัดที่นี่เลขจับคู่กัน พ่อแม่พี่น้องต้องกลับไว้นำเด้ท่านผู้ชม 9 กับ 7 นี่บ่ปักหลักเด้ อันที่ปักหลักก็คือ 5 กับ 3 5 สิอยู่หลัก 10 3 สิเป็นหลักหน่วย แต่ว่าสามารถมาทั้ง 10 ทั้งหน่วยได้เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงหลังมานี่ ปักหลัก 10 หนูน้อยแล่นหน้าแล่นหลังเด้อค่ะเด้อ แล่นไปได้ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยท่านผู้ชม บัดที่นี่มันเลยกลายเป็นพ่อแม่พี่น้องต้องกลับไว้นำเด้อค่ะเด้อ เป็นบนเท่านั้น คลิปนี้หนูน้อยสิจัดชุดเต็มให้ จับคู่ท่านผู้ชม จับคู่ เอา 5 วางหลัก 10 เนาะท่านผู้ชม 59 เอาจังสี่เนาะค่ะเนาะ 59 57 เพราะว่า 5 มันปักหลัก 10 เด้ท่านผู้ชม 59 57 แต่ว่าเน้นย้ำให้กลับไว้นำเด้อค่ะเด้อ 59 57 ถ้า 5 มา น่าจะอยู่หลัก 10 เนาะท่านผู้ชม 96 76 93 73 92 72 1 2 3 4 5 6 7 8 กันคือ 53 นะคะ ทางเลขหนูน้อยมันสิเป็นจั่งซี้ท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กันไว้ 53 เด้อค่ะเด้อ กันไว้ 53 นะคะ ต่อมาท่านผู้ชม เว้ายากๆ ท่านผู้ชม เฮ็ดคลิปรัฐบาลไทยหนูน้อยค่อนข้างที่จะเว้ายากอยู่ อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังรู้เรื่องบ่บุท่านผู้ชม แม่ FC เพิ่นให้เลขหนูน้อยมาเด่น เด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวท่านผู้ชม คือ 1 กับ 4 หนูน้อยสิจับของแม่ไว้หลักร้อยท่านผู้ชม หนูน้อยสิจับสามตัวให้นำเลยเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นในนี่มันเด่นอยู่สี่คู่เด้อท่านผู้ชม 59 57 92 72 เลขมันเด่นอยู่สี่คู่ เด่นสุดๆ คือ 59 กับ 57 เด้อท่านผู้ชม 73 93 ก็มักอยู่เด้ท่านผู้ชม เป็นไปได้บ่ บัดที่นี่บ่ต้องเขียนหลายกระดาษนะท่านผู้ชม เด่นแม่ FC ไม่ออกนาม คือ 1 กับ 4 เด่นบน แม่ FC ไม่ออกนาม เด่นระยะยาวเด้อท่านผู้ชม ของแม่ได้เด่น 1 กับ 4 บัดที่นี่มันบ่ชนกันกับของหนูน้อยเด้ท่านผู้ชม ของหนูน้อยกับของแม่ของไผสิเดินหลักสิบหน่วย หนูน้อยยังมั่นใจสูตรของหนูน้อยท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คันรวมกับของแม่ FC แปดโต ขาดไปตัวใดท่านผู้ชม ขาดไปเลข 0 กับเลข 8 ขาดไป 0 กับ 8 แม่นบ่ท่านผู้ชม 0 กับ 8 สิมาอยู่บ่เลข 0 กับเลข 8 แหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 0 แม่นท่านผู้ชม น่ามีลุ้นบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยขอวางเลขแม่ FC บ่ออกนามไว้หลักร้อย หนูน้อยมั่นใจว่าเลขหนูน้อยสิอยู่หลักสิบหน่วย ของแม่ FC มันบ่ชนกันกับของหนูน้อยแหมท่านผู้ชม งวดนี้หนูน้อยคิดว่าของแม่ FC ต้องอยู่หลักร้อย หนูน้อยสิจับให้จักแปดคู่เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ลองเบิ่งท่านผู้ชม เฮ็ดหลายใบหลายท่านผู้ชม มันสับสนรวมในนี่ล่ะ 159 157 459 457 192 172 492 472 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขหนูน้อยจุ่มกันอยู่บัดที่นี่ เน้น 59 กับ 57 เด้อท่านผู้ชม 59 57 เน้นชุดที่มันติด 59 57 ตรงโตดไว้นำก็ดีเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่ง หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปถืกทางบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยคุ้มเฮ็ดแต่เช้าแล้วล่ะท่านผู้ชม ได้เด่นบนเท่านี้ท่านผู้ชม หนูน้อยเอาสี่สูตรหนูน้อยมาจับเด่นดึงออก แล้วก็เลขติดดึงออกมา แบบนี้ท่านผู้ชม เป็นตาเป็นไปได้บ่ แล้วก็ขอขอบคุณเลขเด่นของแม่ FC บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อ เด่นระยะยาวของแม่ FC ไม่ออกนาม มันบ่ชนกับหนูน้อย หนูน้อยก็เลยเอาของแม่ไปใส่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยมั่นใจว่าเลขหนูน้อยต้องมา 10 หน่วยท่านผู้ชม หากท่านใดบ่มักของหนูน้อย ลองเบิ่งของแม่ FC เบิ่งท่านผู้ชม ของเพิ่นเดินดีคือกัน หนูน้อยเฮ็ดสถิติเบิ่ง ตั้งแต่งวดออก 700 ท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้เฮ็ดยาวดอก อันนี้ก็คือสถิติ งวดออก 377 ของแม่ไปหลักร้อยเด้อท่านผู้ชม ซึ่งงวดนี้มันบ่ชนกันกับสูตรของหนูน้อย สูตรของหนูน้อยมันเข้า 77 ของแม่ได้เด่น 0 กับ 3 ของหนูน้อยมันได้ 77 เลขออก 377 ท่านผู้ชม ถัดมา เลขมันชนกันท่านผู้ชม เลขมันชนกัน ของแม่ได้ 9 กับ 2 ของหนูน้อยได้ 9 กับ 4 เลขออก 94 ถัดมา ของแม่ได้เด่น 3 กับ 6 ของแม่กอดข้อกันมา ของหนูน้อยก็ได้ 3 กับ 6 เลขออก 36 ท่านผู้ชม มันชนกัน ถัดมา ของแม่ได้ 8 กับ 1 ของหนูน้อยก็ได้ 8 กับ 7 จับ 87 ได้ท่านผู้ชม มันชนกันไปที่ 8 ถัดมาท่านผู้ชม แม่ได้ 9 กับ 2 ของหนูน้อยได้ 7 กับ 0 งวดนี้บ่ชนกัน เลขออก 227 จับใส่กันได้ท่านผู้ชม ล่าสุดของแม่ได้ 5 กับ 8 ของหนูน้อยก็ได้ 485 แม่นบ่ท่านผู้ชม สองสูตรรวมกัน มันก็ชนกัน มันชนกันไปทั้งสองตัว งวดนี้มันบ่ชนกันเด้ท่านผู้ชม ของแม่ได้ 1 กับ 4 ของหนูน้อยบ่มี 1 กับ 4 เลย หนูน้อยมั่นใจว่าของหนูน้อยต้องจับคู่กันได้ หนูน้อยก็เลยเอาของแม่ไปใส่หลักร้อยท่านผู้ชม หรือว่าสิเอา 9 กับ 7 ไปจับใส่ 1 กับ 4 บ่ มันสิหลายโพดเด้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้หนูน้อยเฮ็ดคักแล้วท่านผู้ชม จัดขึ้นเวทีเต็มชุดเลยท่านผู้ชม เด่นสุดๆก็คือ 9 นะคะ เลขเด่นงวดนี้ เด่น 9 เด้ท่านผู้ชม เด่นสุดๆก็คือ 9 งวดนี้เอาให้สามตัวแตกท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ